กราบสัมผัสพื้นดินครั้งที่สาม กราบสัมผัสพื้นดิน ลูกขอปล่อยวางความคิดว่าตัวลูกดำรงอยู่เพียงในร่างกายนี้ และช่วงชีวิตลูกนั้นจำกัด ลูกเห็นแล้วว่าร่างกายอันประกอบด้วยธาตุสี่นี้มิใช่ตัวตนของลูก และลูกก็มิได้ถูกจำกัดไว้ด้วยร่างกายนี้ ลูกเป็นส่วนหนึ่งของกระแสธารแห่งบรรพบุรุษทางจิตวิญญาณ และทางสายเลือดที่ไหลสืบเนื่องมาแต่นับพันปี และจะไหลล่องไปอีกนับพันปี ลูกเป็นหนึ่งเดียวกับบรรพบุรุษของลูก ลูกเป็นหนึ่งเดียวกับลูกหลานของลูก ลูกคือชีวิตซึ่งปรากฏอยู่ในรูปแบบต่างๆ อันอเนกอนันต์ ลูกเป็นหนึ่งเดียวกับเพื่อนมนุษย์ทุกคน และสรรพสิ่งทั้งหลาย ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ จะไร้ความโศกเศร้า หรือเต็มไปด้วยความกังวล ลูกกำลังดำรงอยู่ทั่วทุกหนทุกแห่งในขณะนี้ และในอดีต จนถึงอนาคต ความเสื่อมสลายของร่างกายนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบกับตัวลูก อุปมาดั่งดอกลีลาวดีที่ร่วงหล่น ก็มิได้หมายความว่าต้นลีลาวดีนั้นตาย ลูกเห็นตัวลูกเสมือนเกลียวคลื่นในท้องมหาสมุทร ธรรมชาติที่แท้จริงของลูกคือน้ำในมหาสมุทร ลูกเห็นตัวลูกในเกลียวคลื่นลูกอื่น และเห็นเกลียวคลื่นลูกอื่นในตัวลูก การก่อกำเนิดและการสลายหายไปของเกลียวคลื่น ไม่ส่งผลใดๆต่อท้องมหาสมุทร กายแห่งธรรมและชีวิตแห่งปัญญาของลูก ไม่ขึ้นต่อการเกิดและการตาย ลูกเห็นตัวลูกก่อนการก่อกำเนิดตัวลูกที่เป็นร่างกายนี้ และเห็นตัวลูกแม้ร่างกายนี้แตกสลายไป แม้ขณะนี้ ลูกก็เห็นว่าลูกดำรงอยู่นอกเหนือไปจากร่างกายนี้ ช่วงชีวิตลูกมิใช่เพียงเจ็ดสิบหรือแปดสิบปี แต่ช่วงชีวิตลูกเป็นเช่นเดียวกับช่วงชีวิตของใบไม้หรือของพระพุทธเจ้าที่มีอายุเป็นอนันตกาล ลูกก้าวล่วงพ้นความคิดที่ว่า ตัวลูกคือร่างกายอันแยกออกจากรูปแบบชีวิตอื่นๆ ทั้งในกาลเวลาและในสถานที่ การกราบสัมผัสพื้นดินครั้งที่สามนั้น มีลักษณะเป็นวงกลมที่โอบล้อมการกราบสองครั้งแรก ที่เป็นเส้นแนวดิ่ง และเส้นแนวนอน นี่คือการปฏิบัติตามพระสูตร เพชรตัดทำลายมายา หรือวัชระปรัชญาปารมิตาสูตร ซึ่งปฏิเสธความคิดที่ว่า กายนี้คือตัวฉัน และอายุไขนี้คืออายุไขของฉัน ความคิดแรกที่จะต้องขจัดออกไปก็คือความคิดที่ว่า ตัวฉันคือกายนี้เท่านั้น ถ้าไม่มีกายก็ย่อมไม่มีฉันเช่นกัน พระพุทธองค์ได้ทรงเน้นย้ำคำสอนนี้หลายครั้งหลายคราวว่า ดวงตาคู่นี้มิใช่เรา เราหาได้อยู่ในดวงตาคู่นี้ไม่ เราคือชีวิตที่ไร้ขอบเขต เราไม่เคยเกิด เราไม่เคยตาย เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ขอจงยิ้มแย้มเถิด แล้วจับมือของฉันไว้ เพราะเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ในรูปใดก็รูปหนึ่ง นี่คือการรู้แจ้งในการเป็นดั่งกันและกัน เป็นการรู้แจ้งในสภาวะไม่เกิด ไม่ตาย ที่เธอจะได้รู้เมื่อเธอฝึกที่จะสัมผัสพระพุทธองค์ ช่างเป็นการปลดเปลื้องที่ยิ่งใหญ่เสียนี่กระไร เมื่อเรากราบสัมผัสพื้นดินครั้งที่สาม เราจะสัมผัสโลกที่ไม่มีการเกิด และไม่มีการตายได้อย่างลึกซึ้ง เป็นโลกที่พระนิพพานอยู่ณที่นี้ และณเวลานี้ เป็นอาณาจักรแห่งพระผู้เป็นเจ้า กายนี้มิใช่ตัวฉัน ฉันไม่ได้ติดยึดอยู่ในกายนี้ ฉันคือชีวิตที่ไม่มีขอบเขตจำกัด ฉันไม่ติดยึดอยู่กับทัศนะเรื่องการมีอยู่ และไม่มีอยู่ เรื่องการเกิด และการตาย ทว่าฉันเห็นตัวเองอย่างแจ่มชัด ในเหล่าบรรพบุรุษและในหมู่ลูกหลาน อีกทั้งในพืชพันธุ์ไม้ และมวลบุพชาติที่อยู่พร้อมกันเบื้องหน้านี้ วันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังหายใจอย่างมีสติอยู่เบื้องหน้าต้นไม้ต้นหนึ่ง ฉันพลันเห็นว่าการที่ฉันหายใจอยู่ได้นั้นก็เพราะมีต้นไม้ ทั้งตัวฉันและต้นไม้ต่างได้รับประโยชน์จากกันและกัน และเพราะฉันมีสติ ฉันจึงรู้วิธีที่จะปกป้องรักษาต้นไม้นั้นไว้ ทั้งฉันและต้นไม้ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสธารแห่งชีวิต เรามีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกัน มีต้นไม้อยู่ในตัวฉัน และมีตัวฉันอยู่ในต้นไม้ เมื่อเธอก้มลงกราบครั้งที่สาม เธอจะตระหนักว่า เธอนั้นเป็นมากกว่าร่างกาย ความรู้สึก การรับรู้ จิตปรุงแต่ง และฐานของจิตปรุงแต่งหรือวิญญาณของเธอ เธอคือชีวิตที่ไร้ขอบเขต เธอจะประสบผลสำเร็จในการกราบครั้งที่สามหรือไม่นั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการกราบสองครั้งแรกของเธอ ในการกราบครั้งแรก เธอตระหนักว่าตัวเธอนั้นอยู่ในกระแสธารแห่งชีวิต ร่วมกับบรรพบุรุษและลูกหลาน เช้าวันหนึ่งที่เกาะเมาอี ในฮาวาย ฉันพาเพื่อนชื่ออาร์นี่คอตเลอร์ ไปดูดงกล้วยที่สนามหลังบ้านของสังฆะแก้วมณี ฉันชี้ให้เขาดูต้นกล้วยต้นหนึ่ง แล้วบอกเขาว่า เมื่อต้นกล้วยต้นนี้ออกเครือและให้ลูกแล้ว ก็จะถูกโค่นทิ้ง เพื่อให้หน่อไม้ได้งอกขึ้นมาแทน อาร์นี่รู้สึกเศร้า เขาคิดว่าเมื่อต้นกล้วยถูกโค่นลงมา นั่นย่อมหมายถึงจุดจบของมัน ฉันยิ้มและบอกเขาว่า หากเขารู้ว่าข้างใต้ดินนั้นมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาจะไม่รู้สึกเศร้าเลยแม้แต่น้อย ข้างใต้ดินนั้นมีรากเหง้าของต้นกล้วยที่ทุกๆสิ่ง รวมกันเป็นหนึ่งเดียว หากเธอโค่นมันลงมาหนึ่งต้น ก็เท่ากับเปิดช่องให้ต้นใหม่งอกขึ้นมา กล้วยทั้งกอนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ได้แยกขาดจากกันเลย ในทำนองเดียวกัน เธอกับพ่อ หรือเธอกับแม่ อยู่ในสัจธรรมเดียวกันนี้ เธอไม่มีตัวตนที่แยกออกต่างหาก พวกเขาอยู่ในตัวเธอ และเธอก็อยู่ในตัวของพวกเขา ในการก้มลงกราบครั้งแรก เธอตระหนักในความจริงข้อนี้แล้ว และได้ก้าวข้ามความคิดที่ว่า เธอมีตัวตนที่เป็นเอกเทศ ในการกราบครั้งที่หนึ่งนั้น หากเธอประสบความสำเร็จ ก็จะเป็นเรื่องง่ายที่จะละวางความคิดที่ว่า ร่างกายนี้คือตัวเธอ ในการกราบสัมผัสพื้นดินครั้งที่สอง เธอได้วาดภาพตนเองว่าเป็นเด็กยูกันดา เป็นกบที่ถูกงูเขียวกิน เป็นพระโพธิสัตว์ที่ขับขานลำนำและช่วยเหลือปวงชน หากเธอบรรลุผลในการปฏิบัตินี้ เธอจะละวางความคิดที่ว่า กายนี้เป็นของเธอได้ง่ายขึ้น ตัวตนของเธอมันกว้างใหญ่กว่านั้นมากนัก เมื่อฉันก้มกราบสัมผัสพื้นดินครั้งที่สาม ฉันจะปล่อยวางความคิดที่ว่า กายนี้คือตัวฉัน และเจ็ดสิบปีนี้คืออายุไขของฉัน ข้อปฏิบัติในพระสูตรเพชรตัดทำลายมายานั้น เป็นไปเพื่อการละวางทัศนะสี่ประการ อันได้แก่ ความรู้สึกว่ามีตัวมีตน ว่าเป็นบุคคล ว่าเป็นสิ่งมีชีวิต และมีอายุไข หากเธอฝึกมองอย่างลึกซึ้งเข้าไปในสิ่งที่เรียกว่าตัวตน เธอจะพบว่าตัวตนนั้นประกอบขึ้นมาจากองค์ประกอบที่ไม่ใช่ตัวตน ดอกไม้นั้นก็มีกำเนิดมาจากองค์ประกอบที่ไม่ใช่ดอกไม้ เช่น เมล็ดพันธุ์ เมฆ ดวงอาทิตย์ แร่ธาตุต่างๆ และสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ใช่ดอกไม้ หากเธอนำองค์ประกอบที่ไม่ใช่ดอกไม้เหล่านั้น กลับคืนไปสู่ต้นตอของมันแล้วไซ ก็ย่อมจะไม่มีดอกไม้เกิดขึ้น นี่คือเหตุผลที่ทำให้เรากล่าวได้ว่าตัวตนนั้นมาจากสิ่งที่มิใช่ตัวตน ทัศนะที่สองที่จำเป็นจะต้องละวางก็คือ ทัศนะที่ถือว่า มีบุคคล และแต่ละบุคคล ก็ดำรงอยู่ได้อย่างเป็นเอกเทศ เราผู้เป็นมนุษย์ ย่อมไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เช่น สัตว์ พืชผัก หรือแร่ธาตุต่างๆ หากเราทำลายสัตว์ พืชผัก หรือแร่ธาตุ ก็เท่ากับเราทำลายตัวเราในฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วย พระสูตรเพชรตัดทำลายมายา เป็นคัมภีร์เก่าแก่ที่สุด ที่สอนให้เรารู้จักปกปักรักษาสิ่งแวดล้อม โดยกล่าวว่า มนุษย์นั้นถือกำเนิดมาจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ หากเธอทำลายสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ ก็เท่ากับเธอทำลายมนุษย์นั่นเอง ไม่เพียงแต่ความคิดเรื่องการมีตัวตนเป็นเอกเทศเท่านั้น ที่สมควรจะได้รับการละวาง ความคิดที่ว่ามนุษย์เป็นสิ่งซึ่งดำรงอยู่ได้อย่างเป็นอิสระ ก็ต้องขจัดออกไปด้วยเช่นกัน ทัศนะที่สามที่จะต้องขจัดออกไปก็คือความคิดเรื่องสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ หากเราพิจารณาให้ละเอียดลึกซึ้ง จะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีองค์ประกอบที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต เช่น แร่ธาตุและน้ำ หากเธอเคารพในสิทธิของสิ่งไม่มีชีวิตแล้ว ก็เท่ากับเธอเคารพในสิทธิของสิ่งมีชีวิตด้วย ทัศนะสุดท้ายที่จะต้องละวางคือ ความคิดเรื่องอายุไข เราคิดว่าตัวเรานั้นเริ่มต้นเมื่อเราถือกำเนิดขึ้น และสิ้นสุดลงเมื่อเราตาย แต่ถ้าเธอฝึกพิจารณาให้ลึกซึ้ง เธอจะเห็นว่าตัวเธอเองก็มีชีวิตอันหาที่สุดมิได้ เช่นเดียวกับพระพุทธองค์ นี่คือคำสอนในวัชระสูตร เราต้องเรียนรู้ที่จะนำคำสอนนี้มาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา การกราบครั้งที่สามทุกๆวัน จะช่วยให้เธอละวางทัศนะเรื่องการเกิดและการตาย เรื่องตัวตนและอายุไข ซึ่งจะทำให้เธอเลิกหวาดกลัวความตายไปได้ เธออาจจะรู้สึกว่าการกราบครั้งที่สามนั้นยากกว่าครั้งที่หนึ่งและสอง แต่ถ้าเธอประสบผลสำเร็จกับการกราบสองครั้งแรก การกราบครั้งที่สามก็จะง่ายสำหรับเธอ เราสามารถละวางทัศนะเรื่องการเกิด การตาย และเลิกกลัวตายได้ด้วยการปฏิบัติกราบสัมผัสพื้นดินสามครั้งนี้ เธอจะสามารถช่วยคนที่ใกล้ถึงวาระสุดท้ายได้มากทีเดียว โดยช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาให้เกิดศรัทธา มีความมั่นใจ และรู้สึกสุขสงบ เวลาที่เธอกราบสัมผัสพื้นดิน เธอจะดำรงอยู่ในทุกหนทุกแห่ง ไม่ถูกจำกัดด้วยการเกิดหรือการตาย มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ท่านตังฮ้อย พุทธาจารย์ชาวเวียดนามที่ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษที่สามได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า การฝึกหายใจอย่างมีสติ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงสอนนั้น จะเป็นเครื่องช่วยให้เราละความคิดที่ว่า ฉันคือรูปกายนี้ และชีวิตฉันถูกจำกัดด้วยอายุไขนี้ เมื่อเธอได้เข้าถึงสัจภาวะแห่งการไม่เกิด ไม่ตาย เธอจะก้าวข้ามความคิดที่ว่า ร่างกายนี้และอายุไขนี้ คือตัวเธอทุกๆเย็นก่อนนั่งสมาธิ ฉันจะกราบสัมผัสพื้นดินสามครั้ง ฉันจะจุดธูปและชอบดูควันธูปที่ลอยขึ้นไป แล้วฉันก็จะกราบสามครั้ง มันใช้เวลาประมาณสิบนาที จากนั้นฉันก็จะไปยังรูปแองเจลีนาหนึ่งร้อยคนของฉัน โค้งคำนับให้ แล้วจึงลงนั่งสมาธิการกราบสัมผัสพื้นดินสามครั้ง จะช่วยแปรเปลี่ยนความกลัวและความกลัดกลุ้ม ฟื้นฟูสุขภาพ และนำเธอกลับคืนสู่บรรพบุรุษและลูกหลาน ฉันขอแนะนำอย่างยิ่งให้เธอลองวิธีปฏิบัตินี้ หากเธอปฏิบัติได้สักเดือนหนึ่งหรือสองเดือน ก็จะได้รับประโยชน์มาก ขอให้ปฏิบัติสบายๆเพื่อที่เธอจะได้ปฏิบัติอย่างมีความสุขทุกๆวัน การกราบสัมผัสพื้นดินสามครั้ง เป็นการปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้ง เราจะก้าวข้ามตัวตนของเรา และเข้าใจว่า ความไม่มีตัวตนนั้นเป็นอย่างไร อีกทั้งจะได้เห็นว่าเราก็คือบรรพบุรุษและลูกหลานของเรานั่นเอง เมื่อแรกปฏิบัติ ขอให้ใช้บทภาวนาในหนังสือนี้ไปก่อน ต่อเมื่อฝึกไปได้สักระยะหนึ่งจึงไม่ต้องใช้ แต่ให้คิดถ้อยคำของตนเองขึ้นมาใช้แทน เราได้มาถึงเชิงเขาแห่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ทุกๆวันฉันจะเฝ้าคิดถึงทายาทของฉัน ที่จะปีนภูเขานี้ขึ้นไป ในคริสตศักราช สองพันห้าสิบ พระฟับแก๋งก็จะมีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี หากท่านได้ไปยืนอยู่บนยอดเขานั้น ท่านจะแลเห็นอะไรบ้างหนอท่านคงมองลงมาเห็นหมู่สงฆ์กำลังปีนเขาอยู่ด้วยกัน เราไม่สามารถปีนเขาแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้โดยลำพัง การปฏิบัติของเรานั้นต้องกระทำร่วมกัน ครูของฉันมีชื่อว่าถันกุยท่านเสียชีวิตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หลังเหตุการณ์รุกรบใหญ่เทศกาลตรุษเวียดนาม หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Tet Offensive แต่กระนั้นท่านก็ยังคงอยู่มาจวบจนทุกวันนี้ ท่านได้ส่งฉันเข้าสู่หนทางธรรมนี้ด้วยความรักและความเอาใจใส่ ขณะนี้ฉันกำลังแบกท่านอยู่และจะส่งมอบให้เธอได้แบกท่านต่อไป หากไม่มีครูของฉันเสียแล้ว ฉันจะมาอยู่ณที่นี้ได้อย่างไร เราทุกคนล้วนเป็นเพียงกระแสที่เรียกกันว่าชีวิต สังฆบริษัทของพระพุทธองค์ บัดนี้มีอายุยืนยาวมากกว่า สองพันหกร้อย ปีแล้วเราอาจจะยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็แก่มากด้วย ขณะนี้สังฆะของเราได้แพร่ขยายไปทั่วโลกตามที่ต่างๆ แต่ละสังฆะก็ดำรงตนด้วยคำสอนและวิธีปฏิบัติที่แตกต่างกันไป กระนั้นพวกเราและลูกหลานของเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังฆะเหล่านี้ทั้งหมด รอยยิ้มของเราย่อมเป็นรอยยิ้มของผู้อื่น ความทุกข์ของเราก็เป็นความทุกข์ของผู้อื่น หากเราเห็นได้ดังนี้ ก็เท่ากับเราตระหนักรู้ในความไม่มีตัวตน เราต้องการความรู้แจ้งนี้เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงบนเส้นทางชีวิต หากเธอคิดว่าตนเองนั้นอ้างว้างโดดเดี่ยว นั่นเป็นเพียงมายาภาพเท่านั้น เธอสามารถสัมผัสองค์ประกอบแห่งความสุข ซึ่งมีอยู่แล้วณที่นี้ และรู้สึกสงบสุขได้ในปัจจุบันขณะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับท่าทีการมองของเธอ ขอให้เธอเรียนรู้ศิลปะของการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ศิลปะแห่งการมีความสุข และนำพาความสุขไปสู่ผู้อื่น นี่คือการปฏิบัติภาวนาว่าด้วยรัก นี่คือการมีชีวิตอยู่อย่างละเอียดลุ่มลึกในปัจจุบันขณะ และเราหวังว่าเธอจะปฏิบัติเช่นนั้น